เช็ค list โค้ดก่อนปั้นนะคะ ใครยังไม่ได้ใส่อย่าลืมเข้าไปใส่นะคะ patch นี้มาช้าหน่อยนะคะ เพราะว่าโดนหามเข้าห้องฉุกเฉินไปค่ะ ก็เกือบไม่รอด แต่ก็ comeback มาหาทุกคนได้ค่ะ เกือบหลับแต่กลับมาได้ของจริงค่ะ ขอโทษที่มาช้านะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ยังรอกันอยู่ค่ะ เรามาปั้นกันเลยดีกว่า การปั้นเซนต์ลิลลี่ อเวคนะคะ จากการยืม ID เพื่อนมีนมา บอกเลยว่าน้องตัวบางมาก ไม่รู้ว่าทำไมเป็นสาวบางร่างน้อยขนาดนั้นจับคือโอ้โห บางมากๆ แต่ว่านะคะลิลลี่ อเวคนะคะ พิเศษตรงที่น้องไม่สามารถโดนฝั่งตรงข้ามจับล็อกหรือใบได้เลย เมื่อน้องตุยน้องก็จะได้หลอดเลือดใหม่ขึ้นมานะคะ ในส่วนของท็อปปิ้งมี 2 แบบเช่นเคยค่ะ แบบแรกท็อปปิ้งใช้ cool time 2 โจมตี 3 นะคะ ท็อปปิ้ง cool time หรือ cool time ยกเซตนะ ออฟลองเป็น cool time กับลดความเสียหายนะคะ ทำลดความเสียหายให้ได้ 25% นะคะ บวกๆเนาะ แล้วก็ทำ cool time ให้ได้ 23% บวกนะคะ แบบที่ 2 นะคะ ใช้โจมตีล้วน ออฟลอง cool time 8% ลดความเสียหาย 25% นะคะ ส่วนทาร์โจมตีค่ะ บิกิตใช้เพิ่มความเสียหายธาตุพืช 20% แล้วก็เพิกเฉยความเสียหาย 3 ช่องนะคะ ส่วนอารีนา patch นี้ยากกว่า patch พี่เกลืออีกค่ะสำหรับตองนะ เพราะว่าลิลลี่ต้องปั้นดีจริงๆ คือน้องลิลลี่เนี่ยปั้นน้องดีแค่คนเดียวไม่พอ ก็ต้องปั้นคนอื่นดีด้วย อย่างตองยืม ID มีนมาใช่ไหมคะ แล้วก็รื้อของปั้นใหม่เกือบหมดจนแบบไม่กล้าปั้นบิกิตเพิ่มแล้ว เพราะว่ามันเสียดายของแทนเพื่อน ก็เลยใช้เท่านี้ ซึ่งมันก็แพ้คนที่เขาใช้บิกิตธาตุ 20% หรือของข้างในแจ๋วกว่าค่ะ ส่วนตัว epic อย่างเซาเซล่านะคะ ควรปั้นลงอารีนาไหม เพราะว่าหลายๆคนบอกว่าฮิวแรงมาก ในส่วนนี้นี่ก็แล้วแต่ทุกคนนะคะว่าอยู่เซิร์ฟอะไร เพราะว่าถ้าอยู่เซิร์ฟ pure vanilla เนี่ย การเล่นน้องเซาเซล่าก็คืออันดับสูงๆเนี่ยยังไม่เห็นเลยค่ะ นั่นแหละ อันดับสูงๆคือไม่เห็นก็คือ ไม่ค่อยได้ใช้เนาะ เราก็แบบมีเห็นคนใช้บ้าง แต่ก็ไม่ได้อยู่ใน rank ที่สูงอะไร ดังนั้นทุกคนที่อยู่เซิร์ฟอื่นไม่ใช่เซิร์ฟ pure ก็ลองปั้นดูได้ค่ะ แต่ว่าถ้าอยู่เซิร์ฟ pure ก็ลองดูได้เหมือนกันค่ะ ชีวิตคนเรามันนักลองอยู่แล้ว แต่ว่าเป็นไปได้อย่าไปลองเลยค่ะ เซิร์ฟ pure มันเดือดเนาะ อย่างที่ทุกคนรู้ค่ะ ทีมที่ใช้อารีนานะคะ ก็จะมี 3 ทีมนะคะ มีทีมปกติ ทีม one shot ทีม 2 ฮิล ทีมปกตินะคะ สมบัติตามนี้เลย ที่เขาใช้สมบัติห่วงยางฟลามิงโก้กัน เพราะว่ามันเพิ่มพลังชีวิตให้ 2 ตัวที่มีพลังชีวิตมากที่สุดเนาะ ทุกคนก็ต้องดูให้มันเป็น 2 ตัวนี้นะคะ การปั้นพี่เกลือนะคะ ใช้ท็อปปิ้ง cool time 3 โจมตี 2 นะคะ ออฟลอง cool time ลดความเสียหาย ทาร์ต cool time ค่ะ ต้องเน้น cool time ให้ได้ 18.7% นะคะ ขึ้นไปเนาะ แล้วก็ลดความเสียหาย 25% ค่ะ บิกิตเพิกเฉยนะคะ ความเสียหาย 50% นะ โอเค ขอให้นิดหน่อย Holy Berry นะคะ ท็อปปิ้งพลังชีวิต 5 ออฟลอง cool time ลดความเสียหาย ทาร์ตพลังชีวิตค่ะ เน้น cool time ให้ได้ 7.1% นะคะ ลดความเสียหายให้ได้ 25% เนาะ เอาง่ายๆ ลดความเสียหายยิ่งเยอะก็ยิ่งดีค่ะ วิกฤตพลังชีวิต หรือ อะไรขาดก็ลองดูนะคะ ก็จะเป็นพลังชีวิตกับลดความเสียหายละกันทุกคนก็ลองดูเนาะ โอเค Shadow Milk ท็อปปิ้ง cool time ออฟลอง cool time 35% ลดความเสียหาย 25% นะคะ ทาร์ต cool time วิกฤตเพิกเฉย 50% ค่ะ ลิลลี่ อเวค นะคะ ก็สามารถใช้ได้ทั้งแบบที่ 1 และแบบที่ 2 ในตอนต้นคลิปเลยเนาะ น้องบันนี่นะคะ ท็อปปิ้ง เพิ่ม buff 2 โจมตี 2 cool time 1 นะคะ ออฟลองก็จะเป็น cool time 35% เพิ่ม buff 25% นะคะ ทาร์ตเพิ่ม buff คือที่ต้องทำเพิ่ม buff 25% เนี่ย เพื่อเรียกไข่กระต่ายมา 3 อันเนาะ ดังนั้นก็ต้องเพิ่ม buff 25% นะคะ แล้วก็วิกฤตก็จะเป็น cool time 4 ช่อง แต่ว่าถ้าครบ 35% แล้วก็ค่อยแบ่งโจมตีมาใส่ก็ได้ค่ะ ทีม one shot นะคะ เปลี่ยน Shadow Milk กับพี่เกลือให้เป็นน้องน้ำตาลกับพี่อัคคีนะ น้องจะข้ามตัวที่บอกวิธีปั้นไว้ตอนต้นนะคะ แล้วก็มาเริ่มตัวใหม่นะ น้องน้ำตาลแบบที่1นะคะ ก็ใช้ท็อปปิ้ง cool time 3 โจมตี 2 ออฟลองก็จะเป็น cool time 23% ลดความเสียหาย 25% ขึ้นไปนะคะ ทาร์ตโจมตีวิกฤตเพิกเฉย 50% เนาะ แบบที่2ค่ะ ก็จะใช้ท็อปปิ้ง cool time 5 ออฟลองนะคะ ก็จะเป็น cool time 35% ลดความเสียหาย 25% นะคะ ทาร์ตก็คือ cool time วิกฤตเพิกเฉย 50% ค่ะ พี่พูดอัคคีนะคะ ท็อปปิ้งโจมตีล้วนนะคะ ออฟลอง cool time 8% อัตราคิพลังโจมตีให้เน้นอัตราคิเป็นหลักนะคะ แล้วก็ทาร์ตก็จะเป็นโจมตีวิกฤตเพิกเฉย 50% ค่ะ อีก3ตัวเหมือนเดิมนะ ทีม2ฮิลนะคะ ถ้านับจากทีมปกติเนี่ย เราเปลี่ยนแค่พี่เกลือกับน้องบันนี่ออกนะคะ เพิ่มโดเอลกับเพียววานิลาเข้ามาแทน trick ก่อนปั้นนะคะ ปั้นให้พลังชีวิตเพียววานิลามากกว่าลิลลี่อเวก แล้วก็ปั้นให้ลิลลี่อเวกพลังโจมตีมากกว่าชาโดมิลค่ะ โดเอลนะคะ ท็อปปิ้งพลังชีวิต 5 ทำให้ได้ 80% ขึ้นไปนะคะ พลังชีวิตนะ แล้วก็ ออฟลอง cool time 15% ลดความเสียหายพลังชีวิตค่ะ ทาร์พลังชีวิต บิสกิตนะคะ พลังชีวิต 2-3 ช่อง แล้วก็ cool time หรือดูว่าขาดอะไร ถ้าขาด cool time ใส่ cool time เพิ่ม ขาดพลังชีวิตใส่พลังชีวิตเพิ่มนะคะ เพียววานิลานะคะ ใช้ท็อปปิ้งลดความเสียหาย 4 พลังชีวิต 1 นะคะ ออฟลอง cool time 15% ลดความเสียหาย 50-75% นะคะ ทาร์พลังชีวิต บิสกิตพลังชีวิต 2-3 ช่อง แล้วก็ cool time นะคะ หรือเหมือนเดิมค่ะ ถ้าขาดอะไรก็ใส่อันนั้น ถ้าขาด cool time ใส่ cool time ขาดพลังชีวิตใส่พลังชีวิตค่ะ และนี่คือทีมอารีนาทั้งหมดใน patch นี้ค่ะ เอาจริงๆ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ทุกตัวค่อนข้างต้องการลดความเสียหายค่ะ patch นี้อาจจะวุ่นวายสำหรับการปั้นไปหน่อยนะคะ ใครมีทรัพยากรก็ปั้นเอาตามเท่าที่ไหวนะคะ แล้วก็เก็บทรัพยากรไว้ patch หน้าก็ได้ เราอาจจะเป็นตัวตึงที่สุดใน patch หน้าก็ได้ค่ะ แต่ใครที่มีทรัพยากรเยอะก็ลุยไปเลยค่ะ สุดๆ หาทีมที่ใช่หาทีมที่ชอบแล้วตะลุยสู่แกรนด์มาสนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ ดูต่อมาตลอดนะคะ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาตลอด ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย